ครับสวัสดีครับผม เจอกันกับช่องคักขนาดมือนี้สิมาหาเลี่ยไล่กินข้าวครับ พอดีได้ยินข่าวว่าทรงยศออมหนูพะนะ ก็เลยสิมาขออาศัยบารมีเพิ่นนี่นะครับ ขอกินข้าวนำจักคำสองคำแซ่บบ่น้อออมหนูแซ่บคือเก่าล่ะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันท่านเป้า หั่นบักเขียให้เลา
เอามาพี่ เอามา หั่นบักเขือนี่แหม่
นี่ครับ โอ้
เบิ่งแหน่
นี่ครับ
หั่นบักเขือ
หั่นบักเขือไว้แต่ว่ากำลังสิใส่อ่อมหนูครับเนี่ย นี่ พุ่นล่ะ
ท่านเป่าเปีกเรา
พุ่น ทักทายนะ
ฮัลโหล
ป้าเป็นฝรั่ง
ว่าจั่งใดครับ
เนาะ
นี่ครับ
นะหั่นบักเขือ
ฮอดขั้นตอนนี้ได้แล้วไงนี่
ฮอดหั่นบักเขือ
กำลังสิเอาไปใส่มันบ่เนี่ย
ไปฮอดท่านเป่า แม่นค่ะนี่
เดี๋ยวเราสิพากัน
แม่น
นำย่างไปเบิ่งอ่อมหนูครับได้กลิ่นหอมๆเตะดังแล้วล่ะ นี่นะครับแวบๆ เฮ้ยเพลงไหนรสชาติคือว่าเชฟ เพลงไหน ป๊อดแห้งๆนี่นะสุดยอดเลย
ไม่หมอควรกุบ
เด้อโอ้ ฟังเสียงครับฟังเสียง พูดแล้วเอาไม้จอได้เลย
เสียงตัว
บอกว่าทั้งคนทั้งตดโอ้ยปากมึงเอ้ย <laughs> นี่ครับ ออมแซ่บๆนี่ครับใส่ผักหยังเนี่ย ใส่ผักสมผักขมบ่ สิไปใส่
หาทางครับ
นี่ครับผักหอมก็ใส่ได้ดิเต็มที่เลยครับมื้อนี้ โอ้ หนูบ่ได้จับมาไกลหรอกครับนี่มันอยู่นี่มันอยู่หม่องลังกระดาษของผมนี่ ได้อยู่3ตัวเลยพากันออมเลย อ๋อ นี่ครับผมเห็นหอยแล้วตอนหนึ่ง
โอ้
พอดี สิมาลองซิมเบิ่งครับนี่หอยหยังเอื้อยนี่
หอย หอยเชอรี่ค่ะหอยเชอรี่
หอยเชอรี่เอาตาออกเลยเนาะ
แม่นค่ะเอาออกแล้ว
โอ้ เห็นไหมเห็นไหม มื้อนี้มาอาศัยอันเจ้ากินข้าว <laughs> อย่ามาเฮ็ดแอวกูบักอันนี้
เอาข่อยเอาผสมกับบักเขือเดี๋ยวบัดนี้
บ่
ฮะ
ใช่นี่บ่ได้
ใส่นั่น เอาบ่แม่นข่อยเอาแยกกันอยู่
บ่บักเขียข่อยจักหน่อยข่อยสิไปใส่แล้ว
เอาข่อยแยกกันซื่อๆ
แล้ว
บ่ข่อยเติมน้ำข่อยสิใส่บักเขือ
อย่าหยาดกันอย่าหยาดกันได้เฮ็ดซุคนได้เฮ็ดซุคน
มา <laughs> นั่น มันแม่นอยู่
พู้น
เดี๋ยว
แม่นผักขมนี่
เออผักขมนั่นล่ะ
ผักขมนั่นล่ะแต่ว่าอันนี้มันหลอนไปเลยนี่
โอ้เจ้าคือดังบ่ล่ะ
เอ้า
นี่
เจ้าไปใส่น้ำอีกก็ยังว่าไปใส่น้ำ
โอ้ก้อนขี้งัวยังโคโรย
อยู่ไสเดี๋ยวนี้หาเว้าไปหลายโอ๊ย
ฮอดหญ้า
เป็นผู้พันแล้วบ่ซุมื้อนี้
หาเว้า
โอ้โห
เป็นผู้พันตัวพันยาเนาะ
โอ้
ใบ
แม่นครับบ่ได้อยู่พันเดียว
เออไปพอแล้วพอแล้ว
ขมบ่ต้ม
เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิเลื่อนยศ
เป็นหยัง
สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอาบักเขือ
เป็นผู้สูบ
ใส่อีก
ใส่
เป็นผู้สูง
บ่ใส่อีกบ่ ขมบ่
คัก
มันพอแล้ว
โอ้ได้กินเตะดังทวนๆเลยครับโอ้พู้นล่ะ ป๊าดโธ่ เชฟยศนะ จะตดใส่กูอีกเด้อล่ะ โอ้ย พู้นน่ะ สุดยอดสุดยอด
ไม่ไป ไม่หมอที่หนูออกโอ้ไปไกล
เอา บักเขียลงเถอะแหมเที่ยมันสิสุก
เป็นน้ำบ่ ได้ดอกโอ้ หลายสูตรหลายตู้โอ้ย เมาแล้ว
เอาลงเอาลง ก็บักพริกดิบเด้ นี่ครับผัก สุดยอดเลยนี่โอ้ เอาสีมันก็คือน้ำหวดกับปุ้นแต่ว่า
เออนั่นน่ะ ซื้อกับปุ่นนะโก้
และแล้วก็เสร็จสักที โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นตากินนะครับเนี่ยพุ่นล่ะ
นี่ครับไอ้ยศ
สุดยอดเลยครับเนี่ย
เนาะ
อ่อมหนู
ไม่เอา
สวัสดีครับ โอ้ผมเมาแล้ว
ไอ้ยศแม่จำได้บ่เนี่ย
นี่โอ้คุณ
จำไม่ได้
ครับแม่นเฮ็ดงานนำกัน บ่กินเรากันไอ้ยศ
โอ้เป็นจำไม่ไป
ป๊าดโธ่
บอกเลย
มีแล้วมีแล้วมีเมีย
แซ่บเลยครับบัดนี้
ไอ้ยศ ไอ้ยศถ้าว่าขี้อายไปดิก็มีเมียบ่เนี่ย
อืม อืม
โอนเงินมาให้ดิล่ะ
ฮ้อน สุดยอดเลย เชฟยศแล้วพู้นล่ะ สุดยอดเลยทงยศ ไหนลองเบิ่งข้าวเหนียวกันน่ะ พู้นน่ะข้าวเหนียวก็เต็มติ๊บโอ้อู่ข้าวอู่น้ำตัวนี้
อยู่ใส่ตัว อัน ถามอ๋ออย่างแมวคือเปลี่ยนไปว่ะ
สุดยอดเลยครับ ผักขม แซ่บๆเลยครับ
ไอ้คิดเราเอง
ต้องเลียมือแตะมือก่อนเดะ
เออกันนั่นล่ะ
แม่นหยังน้อ
อืม
ไอ้มันคือ2 กุมภาติ บ่อัน
สุดยอดสมการรอคอยมา3 ชั่วโมงเต็ม
โอ้แสดงว่าบ่ได้พ้อกัน
แซ่บแซ่บอีหลี
หนีจั่งใด อันมันไปไอ้ลูกสาวไอ้ อยู่เลย
เอ้า ว่ากันผู้ว่าอยากข้าวคือบ่มากิน
ไปอยู่ทางไหนก่อนอยู่ที่ยังมา
อาหารพื้นบ้านครับแซ่บ
อ๋อ เรียนออนไลน์แล้วเรียนไหน
ขอโทษขออภัยผู้บ่กินหนูนะครับ มันเป็นอาหารครับอย่าไปซีเรียส หนูนาครับ บ่แม่นหนูบ้าน
โอ้ นี่เขาไม่ได้ยืนเลย เบ้ย อ้วนอ้วนอ้วนขึ้นบ่เนี่ย
จำน้ำจำน้ำ เชิญเลย
แม่นฝนมันตกพร้อม
คือแขนเนาะว่ะ สดน้ำก่อน
มันนี่มันตก อากาศหนาว 14 องศา
อืม อืมขนาด
บ้าสุดยอดช่องหยด
ตกเย็น
ขอบคุณหลายๆครับ
อ๋อ
สุดยอดสุดยอด
ฝนมันรินปรอยๆมัน
เอา เจ้าบอกเขา
อืม
มีไหมมีไหมเขาไหม ไม่ต้องไปซ้ำกัน
โอ้เขาไหม
เอาบ่ได้ไปซ้ำ
บ่ดีว่า
เอาบ่เขา
เอาข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เจ้าข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
อืม เบื่อเมา
เอาโอ้เราสิไปอาบน้ำก่อนแล้วจะมากินอีกรอบสอง
เปียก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 เลย
อืมไหวอ่ะ
อืมเจ้า
ก็กินคือเก่าแต่บ่ค่อยได้เมามาดู
อืม นี่ใส่แมว
นี่
เอาเห็นมันยางเปลี่ยนผ่านอยู่ได้มั้ง
บ่ไอ้ถามว่าแม่อยู่ไส
ติเอาคนติ
อยู่กรุงเทพ คือสิขาวเลยเนาะ คนคือเก่าคือเก่าเนาะ สูงขึ้นจักหน่อยบ่
เออใส่เกลือส่วนสูงสิ ใส่เกลือส่วนสูง
ของเย็น กินกับไม่เย็นกับกินแต่จะอยู่ใส่กันหนึ่ง คือว่า เท่เท่เท่อันเท่ลูกสาวว่าอัน เอาคือว่ามีคือมีคนหน่อย
โอเคนะครับเนาะคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับพอหอมปากหอมคอครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอา ช่วงนึงก็ยังกินอยู่เดียว
คลิปนี้เอาล่ะแซ่บแฮงครับ
เอาแง้วแง้วอยู่